สวัสดีครับผมกั้งครับผมกลับมากันอีกแล้วกับ Challenge 30 วัน 30 คลิปนะครับผมวันนี้ผมมี trick ดีๆนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับผมกับการแคปหน้าจอแล้วทำเป็นซูมเข้าไปนะครับผมวิธีจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ 30 วัน 30 คลิป Challenge ตัวเองทำวิดีโอลง YouTube ทุกวันจะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามกันเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมเราไปที่แอปที่เราต้องการหรือหน้าที่เราต้องการจะแคปนะครับผมตัวอย่างนี้เราไปที่แอป Thai Tonight กันเลยดีกว่านะครับผมจากนั้นเราทำการกด Capture นะครับผมกดนี้ Capture นะครับผมปุ๊บ กด Capture เสร็จปุ๊บเราเลือกที่ภาพที่เรา Capture นะครับผมกดปุ่มบวกที่ด้านขวานะครับผมเลือกตัวที่3ครับผมสังเกตว่ามันจะมีวงกลมขึ้นมาเห็นไหมครับผมเราสามารถเอานิ้วค้างนะครับผมแล้วก็กดเลื่อนไปตามจุดที่เราต้องการ อย่างเช่นเราเลื่อนไปที่Favorite นะครับผมตรงปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมเมื่อเราคลิกนะครับผมเราสามารถขยายแล้วก็ลดขนาดได้นะครับผมส่วนตัวสีเขียวนะครับผมเราสามารถที่จะปรับการซูมออกซูมเอาได้นะครับผมเห็นไหมครับเมื่อเราได้จุดที่เราต้องการแล้วนะครับผมเราทำการกด done ครับผมหรือกดตกลง แล้วก็เซฟเป็น photo นะครับผมเราลองมาดู photo ที่เราเซฟกันนะครับผมแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้ภาพที่เป็นการซูมแล้วนะครับผมและวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมกับทริปดีๆอย่างนี้นะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ